หลักการตั้งชื่อแบรนด์สินค้าค่ะ เริ่มจากว่าเจ้าของนะคะ เกิดวันเดือนปีเกิดอะไร เวลาตกฟากอะไร เพื่อที่จะทราบอักษรมงคลและอักษรหลีกเลี่ยงค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเวลาเราขึ้นรายละเอียดออกมาแล้ว เราก็จะนำรายละเอียดทั้งหมดนี้นะคะ มาตั้งนะคะเป็นชื่อ ในการทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อแบรนด์ ชื่อบริษัท หรือว่าชื่อเจ้าของนะคะ